จากนี้ไปเราจะทำการสาธิตวิธีการตัดเสียงรบกวนออกนะครับ ในในการบันทึกเสียง ก่อนหน้านี้เราพบว่าหลังจากบันทึกเสียงแล้วจะมีเสียงรบกวนซึ่งเป็นเสียงลักษณะคงที่จะเป็นเสียงพัดลมก็ดีหรือเสียงแอร์ก็ดีนะครับ แทรกอยู่ในเสียงของเรานะลองฟังดูนะครับ
ก้านบัวบอกลึกตื้น
เราจะพบว่ามีเสียงแทรกเกือบตลอดทั้งหมดของแทร็กเสียงนะครับ วิธีการของเราก่อนที่จะตัดเสียงรบกวนนะครับให้เราทำการขยายเสียงของเราขึ้นมาซะก่อนนะครับ วิธีการขยายก็คือให้เราเลือกเมนู Effect นะครับ คลิกที่เมนู Effect แล้วเลือกที่ Amplify นะครับ Amplify หรือเครื่องขยายเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคก็คือใช้ค่า default ของโปรแกรมได้เลยนะครับ เราจะพบว่าเส้นเสียงของเราขยายขึ้นมาแล้วนะครับ ขยายขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้เสียงดังขึ้น
ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร
เสียงรบกวนก็ดังขึ้นเสียงของเราเสียงจริงของเราก็ดังขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้เราจะทำการตัดเสียงรบกวนแล้วนะครับ วิธีการก็คืออันดับแรกให้เราหาก่อนนะครับว่าช่วงของเสียงรบกวนนั้น อยู่ในส่วนไหนนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดคือ ก่อนก่อนเสียงพูดเลยนะครับต้นต้นของแทร็กเลยนะครับ เราลองเลือกบางช่วงของ ของแทร็กก่อนนะครับแล้วลอง play ดู เราพบว่าเป็นช่วงของเสียงรบกวนจริงๆนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ารูปแบบของเสียงรบกวนเป็นแบบใดนะครับ ให้เรา คลิกที่เมนู Effect แล้วคลิกที่ Noise Remover นะครับ จากนั้น step ที่หนึ่งก็คือให้คลิกที่ปุ่ม Get Noise Profile นะครับ โปรแกรมก็จะทำการจดจำช่วงเสียงรบกวนที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าอันนี้คือเสียงรบกวน นะครับ จากนั้นให้เราเลือกแถบเสียงทั้งหมดนะครับ เลือกแถบเสียงทั้งหมด แล้ว นะครับคลิกที่เมนู Effect นะครับ แล้วคลิก เลือกเมนู Noise Remover อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เราเข้าสู่ step ที่สองนะครับก็คือคลิกปุ่มโอเค ได้เลยนะครับเราใช้ค่า default ของโปรแกรมแล้วคลิกที่ปุ่มโอเคได้เลย คราวนี้เราจะพบว่าเส้นเสียงของเราเปลี่ยนไปนะครับ เราจะลองฟังดูนะครับ
ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ
นะครับก็ ตัดเสียงรบกวนออกไปได้บางส่วนนะครับ แต่ถ้าเราขยายเส้นเสียงขึ้นมานะครับมากขึ้นมากขึ้นนะครับเราก็จะพบว่า มันยังมีเสียงรบกวนบางส่วนนะครับลองฟังดูนะครับ
ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อ
นะครับ และเราเราลองหาดูนะครับว่ายังมีเสียงรบกวนบางช่วงนะครับลองดูนะครับว่า เป็นลักษณะอย่างนี้ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็ทำเหมือนวิธีเดิมนะครับก็คือ เลือกช่วงเสียงที่เราเข้าใจว่าเป็นเสียงรบกวน จากนั้นคลิกที่เมนู Effect นะครับ เลือก Noise Removal ครั้งแรกให้ Get Noise Profile ก่อนให้โปรแกรมจำว่าอันนี้คือส่วนของเสียงรบกวน จากนั้นเลือกเส้นเสียงทั้งหมดนะครับอาจจะเลือกคลิกที่เมนู Edit แล้วเลือก Select All นะครับ เมื่อเราเลือกแทร็กเสียงทั้งหมดแล้วกลับไปที่เมนู Effect อีกครั้งหนึ่ง แล้วคลิกที่ Noise Removal คราวนี้เข้าสู่สเต็ปที่สองนะครับใช้ค่า Default คลิกโอเคได้เลย นะครับ คราวนี้เราฟังใหม่นะครับลองฟังอีกที
ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร
คราวนี้เสียงเราจะใสขึ้นนะครับแทบจะไม่มีเสียงรบกวนเลยนะครับ เรียกเรียกได้ว่าเหมือนกับ คุณภาพเสียงจะเหมือนกับในห้องอัดแล้วนะครับ
ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร
นะครับ
มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ
นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการ ตัดเสียงรบกวนก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยโปรแกรม Audacity ดัง ที่ท่านได้ชมไปแล้วนะครับหวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านได้มากก็น้อย ขอขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับ